ขอเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมพิธีเททองหล่อฐานหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ขนาดหน้าตัก 99 นิ้ว และทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างวิหาร และอาคารสกร ซึ่งกศน.ได้มอบให้อำเภอหนองแค ณ มณฑลพิธีวัดโคกมะตูม ตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี ในวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาถวายผ้าป่า เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ เวลา 13 นาฬิกา 39 นาทีพิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลา 15 นาฬิกา 39 นาทีประกอบพิธีเททอง เวลา 20 นาฬิกาเทศน์สามธรรมาสน์โดยทีมงานพระอาจารย์ยาว อริยวังโส เจ้าอาวาสวัดหนองไผ่ อำเภอพิมาย อย่าพลาด 10 มีนาคม 2567 ร่วมพิธีเททองหล่อฐานหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ และทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างธนาคารบุญอันยิ่งใหญ่ เสริมอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ กิจการงานใหญ่โตมีรากฐานที่มั่นคง ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไป ติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพเททองได้ที่ เจ้าอาวาสวัดโคกมะตูม โทร 0819917827 หรือทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาหนองแค ชื่อบัญชี วัดโคกมะตูม เลขที่บัญชี 125-1-06076-5